สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มกะสิพาพี่น้องค่ะ เข้ามาหาหน่อไม้นำเลาะสวยอีกก่อนเนาะค่ะ มาทางใหม่เด้อค่ะมื้อนี้ บ่รู้ว่าจะได้หรือบ่ได้ หรือว่าจั่งใดก็ไปรอลุ้นกันพี่น้อง
ขอเพิ่นเด้
สาธุ ลูกหลานมาขอกินขี้กินเยี่ยวนำแม่เด้อ ให้โชคๆ หมานๆ เด้อ
ไป
โชคหมาน
มาพี่น้องครับ
ส่องเบิ่งพี่น้อง เด้ บ่แม่นหน่อไม้แห้งแน่ละเนาะ นี่พี่น้อง
มันดีดีตัวนี้
เนาะ โอ้ย โอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งค่ะ อุ๊ย
งาม
งามบ่ ไป หน่อกระตะค่ะ
โอ้ งามเนาะ
อยากแห้งแน่ละ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ที่จริงหน่อไม้อยากออกอยู่ ฝนบ่มา หน่อนั่งดิน กอมันเขียวดีอยู่ เรื่องขี้มันสวยนี่แหละ ค่ะ งามเนาะ มันจะออก จะออกเด้ ตาเต้า
นี่
งาม ก็แรกแหกหมานค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ หน่องามๆ พามาหาหน่อไม้เด้อค่ะมื้อนี้ แหง ไปค่ะ
ครับ
เอาแหนงจังซี่ละ นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง หัวตะปง แหนงออกจากหน่อเพิ่น ก็งามงาม ค่ะ ครับ นี่บ่นี่ แซ่บหน่อไม้จิ๋ว สาม ค่ะ ออกคักออกแน่ก็สิ สุดแรกๆ พุ้นละ
หน่องามอยู่เนาะ พอดีดี ได้เบิ่งดี
หาเบิ่งคักค่ะ
นี่ครับ ไปครับ หมุนดีครับ
หมุนกันเด้อพี่น้อง ลงมาสวย
นี่มีหน่อขึ้นสูงหน่อหนึ่งนะ
เดี๋ยวหน่อหนึ่ง สิหมุนไปเอา ค่ะ โอ้ย พี่น้องมองดู หกหลาย
หมุนกัน คนอยู่ลุ่มพี่น้อง
ทางน้ำ โอ้ย โอ้ย อุ้ย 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 เนี่ย แมงหลายอยู่ หนึ่ง สอง สาม
งาม
หาหน่อไม้ค่ะ
หมุน มาต่ำมันนะ
ต่ำสองเนาะพี่
มันใกล้กันนะจ๊ะ โอ้ หน่อนางดินงามเลย
หนึ่งหน่อ อีกหน่อหนึ่งอยู่ลุ่มพุ้น
สอง
สองหน่อพี่น้อง
หน่อลุ่มกันเนาะ มันนอนอยู่เลยว่ะ
นี่ซ้ำนี่ซ้ำ โอ้ย ขึ้นบ่ได้ แหนงกะหลายอยู่ เอานี่เสียดาย กอน้อยกะหน่อส่ำนี่แหละเด้อค่ะพี่น้อง
แต่พอดีเลยส่ำนี้
ถือว่างามเลยแหละนะ
ครับ
เอาละ หน่อนางดิน อ่อนดีปะ ตัดสั้นหลายก็บ่มีแนวกิน เป็นหน่อไม้ตาย หน่อไม้อันนั้น คอสั้น พอได้เงินอยู่เด้พี่น้อง คันแม่นมาดูเลาะนี่กะ ต้มเทื่อนึงก็ได้ 400-500 อยู่เนาะเธอเนาะ มันถืกมื้อกอเพิ่นบ่มากะ กอเดียวก็ได้เป็นโลละ โลนึงก็ได้ 80 บาท
ไป มาต่อ
ได้ค่ะ เห็นปะ
หมุนครับ หมุน
มาเด้อพี่น้อง มาเอาแหนงหน่อไม้ ต้มค่ะ แหนงหน่อไม้ค่ะ เธอถ่ายอยู่นอกพุ้นก็ได้เด้อเธอ เห็นปะ
นี่พี่น้อง
สองยอดอีกยอดไหมอ่ะ ค่ะ
งาม พอดีดีดี
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ นี่
ทั้งหมดของเราเลย ลองน้ำนี่เนี่ย
ค่ะ
ครับ ทำไมปะ
หน่อนางดิน เห็นแต่ดินบนพูน เพราะว่าเพิ่นยังซุ่มอยู่ตรงนี้ ตีนสวย
งามไป นี่
ค่ะ
ครับ นี่พี่น้อง งาม
ได้หลายอยู่ ครับ ก่อน
นี่พี่น้อง
แต่หน่อมันงามอยู่ หน่อกะสะกะซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องนะ มันจะเป็นหน่อนางดินเพิ่นก็ได้ค่ะ สะน้อย
ซ้ำนี่พอดี
คนก็มักมักเด้อพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นมักซ้ำนี่ อ่อนดี ซ้ำใดก็ได้ขายอยู่ดอกเนาะ เธอว่าบ่เนาะ ยามนี่ หน่อไม้ยามนี่ได้ขายอยู่ แถวนี้เป็นหน่อไม้คอสั้น ไข่แน่อ่อนอยู่
ไป
ไปพี่น้อง
ไปวะ
ละ
นี่ไป งามนี่ นี่งาม
นี่กัน มันเริ่มแห้งละ ฝนบ่ตกพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นอยากออกอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นจะเริ่มแห้ง โอ้ย ค่ะ
นี่ไปไหนมาเถอะ นี่ปะ
เดี๋ยวมาก่อนว่าเห็นหน่อหนึ่งอยู่ ไปใส่ละ
อ๋อ มันไปไหนอีกดิ มีปะ มีอยู่ปะ
มีอยู่ นี่ค่ะ ค่ะ
นี่หน่อเธอ
อ่ะ สองหน่อค่ะ
สองหน่อ
ฟังแต่เสียงน้ำเด้อพี่น้อง รุ่นนี้ หน่อนั่นน่ะ
ได้ปะ
นั่น
หนึ่ง
มดก็หลาย
มันก็แม่นน่ะ
เสียดาย สิบ่เอา
ตาเต่าบ่
จังว่าเพิ่นได้อัน สัวหาเอาละนะ ตาเต่าก็งามอยู่ บ่
มีบ่
หน่อไม้เพิ่นอยากออกเนาะ คันแม่นฝนมา คันแม่นฝนมา
เอาหมุนออกข้างนั้นบ่ โอ้ อยู่น้ำบ่ย่านเลย
โอ้ย เอ้า หนึ่งเนาะ สองแหนง สามแหนง สี่แหนง อ่อนมาสะดอกเนาะ ห้าแหนง เป็นหน่อไม้เหมือนแบบ มันบ่ได้กินฝน บ่ได้กินน้ำ โอ้ย โอ้ย
นี่พี่น้อง
พี่น้อง ได้อยู่ เป็นหน่อไม้แหนงหลายกว่าเนาะ เฮายังบ่ได้ค่อยได้หน่อปานใด นี่หน่อก็จะมีแบบนี้ แต่ว่าก็บ่ได้นั่นดอกพี่น้อง แหนงกับหน่อก็ส่ำกันนั่นล่ะค่ะ แหนงกับหน่อก็ส่ำกัน ต้องได้ตัดไปนำ ส่วนใดหนักเฮาก็ไว้นี้ บ่ได้ใส่ประโยชน์ นี่หน่อยเสียบไปนำด้วย ทุบแปะ ทุบแปะกิน แซ่บ
แหนงกับหน่อท่อกันเนาะ นี่ได้หลายแล้วเนี่ย
เบิดหนึ่ง เบิดหนึ่งก็ได้อยู่เนาะ กอหนึ่ง กอหนึ่งมันมีกะนิดเดียว เนี่ยหน่อจั่งซี้ อ่อนๆ ถืกแดดแน่หน่อยหนึ่งเพิ่นอยากเหี่ยวแล้วเด้ เพราะว่าเพิ่นอ่อน อันนี้แหนงยาวแล้วเนี่ย
ไปครับ ต่อ หน่อนี้หน่องามอยู่เด้
หน่องาม เอายากยาก
เอายาก
พระก่อไผ่ โอ้ย นี่ ย่านมีดนะตก นี่เอามาไว้ก่อน
มีกองามกอ
หน่อใหญ่อยู่ หน่องามอยู่ เพิ่นก็มาหาทุกมื้อ หน่อไม้ก็ได้ โอ้ย สู้ตายอีหลีเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ
ครับ งมไปอีกครับ แล้วมาเห็นแล้วมาให้พลาดกัน
พุ้นน่ะ สี่หน่ออยู่เด้ อย่าลืมมีดเด้อ สอง
หน่องามจัง
โอ๊ย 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 สาม สี่
นี่ มา ห้า มา หมุนนี้ครับ
ขึ้นมาโพนก็บ่เหลือแล้วพี่น้อง
สาม นี่
ได้ตื้มกันไปนั่นล่ะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เป็นตะกร้าอยู่เด้พี่น้อง หน่อไม้ซึมๆ พอได้ขาย พอได้ขายก็ได้กิน บางอ่อนๆ สิ ไปต้ม ค่ะ
นะ
หลายอยู่ ยังน้อยๆเป็นกำเลย
งามดีนะ
อ่อน <coughs> โอ้ย <coughs> ขี้ฝุ่นเข้าคอ
นี่อีกอยู่ นับตั้งหน้า
หลายอยู่
ที่หม่องทางหน้าเธออีกเนาะหน่อหนึ่งยานี่
เดี๋ยวเด้อ หาหม่องลงก่อน
หลายบ่
เก็บหน่อไม้ เก็บหน่อไม้หน่อย ยังบ่หมดอีกเด้ ใส่อีกแล้วนะ
นั่นน่ะ พี่เลี้ยงหญ้าพี่ กลัวมึงพี่
หน่อนั่นอีกนะ นี่พี่น้อง นี่น้อยๆจังซี้ สอน นี่น้อยๆอ่อนๆ กับนี่น้อยๆกันๆ เฮาก็เบิ่งออกอยู่แล้วพี่น้อง นี่น้อยๆกันๆ เฮาก็บ่เอาดอก อันนี้เพิ่นต้องแม่นแหนงโป่งใหม่ ต้องแม่นอ่อน มา หน่อส่ำนี่งามงาม หน่อส่ำใดส่ำหนึ่งนี่แฮงงามนี่ นี่ส่ำนี่ เพิ่นมักมักเด้นี่
ไปครับ รุ่นคนของกลางกอ ให้เพิ่นเป็นกอเกิดใหม่เนาะ โอ้ งามจัง
งามอยู่
งาม ครับ
หนึ่ง สอง สาม
เด้ เด้ หน่อหนึ่ง
หน่อนั่นครับ
หน่อครับ หน่อหนึ่ง
มันสูงดีเยอะซะนะ
โอ้ ไก่หน่อไม้ที่ศอก ไปยากพี่น้อง ถึงแล้ว
ค่ะ โอ้ย
มันนอนนี่นอนไงเนี่ยมา
งาม ห้อยยังไงโทโลยุกอะ ท้ายสองเลยพี่น้องก็เห็นนะ
นี่ครับพี่มันนอนไงคุณนะ
นะ ห้อยไง พี่ เป็นเงาเลย ต่อจากกัน ต่อเดียวกันเพิ่น
น้ำก็ท่วมกอไผ่ โอ้ย น้ำอะ ระวังเด้อ นี่ไปเนาะ เบิ่งกอหน่อไม้ก่อนเนาะ
ค่ะ พุ้นน่ะ
นี่
งามอยู่ หน่อไม้ จะนอนงาม ค่ะ เต็มกะต่าแล้วพี่น้อง โอ้ หมานอยู่ต่อค่ะเนี่ย เนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเฉิมก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเฉิม ก็พักมาหลายมื้อ มื้อนี้พามาหาหน่อไม้กับมันๆ คือเก่านั่นแหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ